ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล uh, everyone welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อน Bai Buriram in Australia มาอีกแล้วนะคะเพื่อนวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะเพื่อนสำหรับคนที่อยากจะมีสามีฝรั่งนะคะเพื่อนเออทำอย่างไรนะคะถึงจะ ได้คนดีหรือว่า รู้ได้ยังไงคนนั้นดีไม่ดีนะคะเพื่อนๆนี่นอนเพื่อนเมื่อวานก็คุยกับเพื่อนคนไทยนะคะ คนบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะเพื่อนอ ทาง Messenger เนาะเขาก็ปรึกษานะคะเพื่อนๆว่า มีฝรั่งนะคะที่ว่าติดต่อมานะคะทาง Messenger นะคะไอ้นี้พูดกรณีที่เขาเจอเราในทางสื่อโซเชียลนะคะเพื่อนเขาติดต่อมาทาง Messenger นะคะส่งข้อความอะไรมาเป็นภาษาไทยนะโดยการที่เราไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนนะเพื่อนๆอย่าไปหลงเชื่อนะคะเพื่อนเจอลักษณะนี้ที่ว่า เออฉันรักเธอนะฉันรักเธอนะฉันยอมรับ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าเธอจะเคยเป็นใครจะเคยมีลูก กี่คนนะคะ อะไรยังไงยอมรับได้นะคะเพื่อนๆเออคำหวานคำนี้ทำให้หญิงไทยหลายๆคนนะคะหลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆและเราอยากจะขอเตือนนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคนต่างชาตินะคะขอที่อยู่ของคุณนะคะขอเอกสารของคุณนะคะอย่าไปหลงเชื่อนะเพราะว่าเพื่อนของพี่ใบนะบอกว่า เมื่อวานนะ เขาขอที่อยู่ ที่อยู่เพื่อจะส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะเพื่อนนี่นะคะคำว่าส่งไปรษณีย์ไปให้ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเป็น พวกสแกมเมอร์มิจฉาชีพนะคะเพื่อนใครเขาจะส่งอะไรมาให้เราในเมื่อเราไม่รู้จักเขาและเขาก็ไม่รู้จักเราเขาจะส่งมาให้เราเพื่ออะไรนะคะเพื่อนจงตั้งสติดีๆนะคะเพื่อนว่าเขาจะส่งมาให้เราเพื่ออะไรเมื่อเขาและเราไม่รู้จักกันนะคะ จากบางคนนะคะอยากมาอยู่ต่างประเทศมากนะคะอยากมีสามีฝรั่งนะเพื่อนการที่จะมีสามีฝรั่งเราอยากแนะนำให้คุณได้เจอตัวเป็นๆของเขาเลยนะคะไม่ใช่มาอยู่ในในสื่อออนไลน์ลักษณะนี้โดยที่ไม่มีการรู้จักกันนั้นเพื่อนเพราะว่าการที่คุณจะถูกหลอกลวงนะคะถูกหลอกลวงหรือล่อเอาเอกสารของคุณไปเพื่อไป ทำสแกมเมอร์หรือไปหลอกลวงคนอื่น ได้นะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะคะอย่าอย่าอยากมี ผัวฝรั่งหลายจนลืมหน้าลืมหลังนะคะให้เอกสารและข้อมูลสำคัญเขาไปนะคะ บางคนโอ้ยดีใจหลายมีฝรั่ง add มาเพิ่นว่า พี่น้อง <laughs> มีมีเพื่อนเอ่อเล่าให้ฟังอุ้ยดีใจหลายไอ้ใบอันมีอันฝรั่ง add มาแหมเพิ่นบอกว่ายอมรับเราได้ทุกอย่างเพิ่นว่านะคะ ยอมรับเฮาได้ทุกอย่างเด้ ถึงสิมีลูกติดกะซ่างนะว่าจะดูแลเลี้ยงดู อุ้มชูอุปถัมภ์ทุกอย่างเนี่ยรักได้ทุกอย่างชอบตัวเราที่เป็นเราเพิ่นว่านะคะ เพื่อนก็ดีใจหลายนะคะ มีความหวังเพิ่นว่า มีความหวังพี่น้อง อย่าไปหลงเชื่อนะคะคำว่าจะดูแล support เรานะคะ บางคนเนี่ยพอเขาเริ่ม ฝรั่งลักษณะนี้นะ พอเริ่มตีสนิทอ่าอย่างนั้นอย่างนี้ได้ก็จะเริ่มมีการ ส่งข้อความมาว่า เออ ฉันส่งไปรษณีย์ไปให้เธอนะเนี่ย แต่เธอต้องไปจ่าย ต้องจ่ายค่ารับเงินอะไรเงี้ย และก็ หลายๆอย่างนะ เพื่อเป็นการหลอกลวง เพื่อจะดึงดูดความ ความไขว้เขวของเรานะคะทำให้เราไขว้เขวที่จะจ่ายเงินตรงนี้ไปนะเพื่อนๆ อย่าไปหลงจ่ายเงินให้เขานะคะ โดยที่เราไม่รู้จักกันนะคะ เพื่อนๆ แม้แต่คนไทยด้วยกันยังไม่ support กันเลยเพื่อนๆโดยที่ไม่รู้จักกันเขายังไม่ support กันเลย ภาษาอะไรกับคนต่างชาติ เขาจะมา support เรานะคะ และก็อย่าไปอิจฉาเขาคนที่เขาได้มาอยู่ต่างประเทศที่เขาได้มาอยู่ดีกินดี เขาส่วนมากคนพวกนี้จะจะได้สามีมาจากเมืองไทยนะ คือเขาเจอพูดคุยและก็ พูดคุยกันและก็ได้เจอกันได้รู้จักนิสัยใจคอกันนะเพื่อนๆถึงจะได้มาลงเอยอยู่ที่ต่างประเทศ เออ ถ้าคนที่แค่มีข้อความมาทาง Messenger มีฝรั่ง add มาน่ะ เนี่ยมี add พี่ใบมาเยอะแยะพี่ใบไม่รับเลย บางคนน่ะแค่คลิกเข้าไปที่โปรไฟล์นะเพื่อนๆ โอ้เป็นคนหน้าตาดีนะเพื่อนๆ เป็นคนหน้าตาดี แล้วกดดูข้อมูลอะไรไม่โชว์ ไม่โชว์ข้อมูลเนี่ย จงสะพรึงไว้เลยนะคะเพื่อนนี่เป็นพวกสแกมเมอร์หลอกลวงนะคะ คนโชว์ความรูปหล่อหล่อมากนะ เออ มีมีอยู่ครั้งหนึ่งเอ่อเพื่อนพี่ใบเนี่ย เออเขามีฝรั่ง add มานะแล้วรูปโปรไฟล์ของคนนั้นนะเป็นซูเปอร์สตาร์ของคนอังกฤษนะของอ่า ของของคนอังกฤษนะเพื่อนอ่าใช้รูปของคนที่ Top Gear เลยนะ ใช้รูปของ อ่าผู้ชายที่อ่า แสดงเรื่อง Top Gear เลยอ่ะเออใช้รูปคนนั้นเลยนะเพื่อนเออ <laughs> ทีนี้พี่ใบก็เข้าไปอ่า เข้าไปช่วยพูดแทนเขาสอบถามเขาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะเพื่อนพี่เราเราดูเราก็รู้แล้วผู้ชายคนเนี้ยอ่าใน อ่าใน Top Gear นะรูปคนนี้โปรไฟล์คนนี้อ่าเป็นคนใน Top Gear นะแต่ไม่เชื่อว่าเป็นตัวจริงของเขานะเนื่องจากว่าเขาใช้รูปแค่ใบแค่สองรูปเองเพื่อไปหลอกลวง คนหลายๆคนนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกลกับ กับโปรไฟล์ที่รูปหล่อนะเพื่อนๆอย่าไปหลงกลว่าเขาส่ง อ่าไป add คุณเป็นเพื่อนนะเออเห็นเขารูปหล่อก็จะ add รับ add อย่างเดียวนะเพื่อนๆโดยที่ เพื่อนเพื่อนพี่ใบคนนั้นน่ะเมื่อก่อนที่เคยคุยกันนะนะเขาก็มีลูกมีผัวแล้วเด้เพื่อนๆอย่าไปไขว้เขวนะอย่าไปไขว้เขวกับฝรั่งที่ส่งรูปโปรไฟล์สวยๆเพื่อ add คุณเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนอยากจะตักเตือนนิดนึงนะคะเพื่อนถ้าคุณมีลูก มีลูกมีสามีมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วนะคะเพื่อนอย่าไปแอนตะบะแตกกับคำกับความรูปหล่อกับคำพูดที่ฝรั่งเขาส่งไปหาคุณว่ารักคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ รักคุณในครั้งแรกที่เจอคุณอะไรเนี่ยจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะในเมื่อคุณไม่รู้จักกันกับเขานะคะเขาส่ง มาทักทายคุณ ด้วยภาษาไทย เราก็จงสะพรึงไว้เลยว่านี่เขาใช้ Google Translate นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเขาพูดไทยได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราเลยทำคลิปนี้เพื่อมาตักเตือนกับคนไทยที่ยังหลงกลอยู่นะคะคนไทยที่ ยังไม่ค่อยเก่งในด้านสื่อออนไลน์นะคะเพื่อนๆเนาะก็ให้ระวังตัวนะคะอย่าไปหลง งมงายนะคะกับคำพูดหวานๆและก็ความรูปหล่อที่เขาแอดคุณมานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะกับ กำลังใจทุกดวงนะคะเพื่อนๆที่มีมอบให้นะคะถ้าอยากให้พูดเรื่องอะไรนะคะเพื่อนส่งคอมเมนต์มาได้นะคะเพื่อนเรามีข้อมูลบางหลายๆเรื่องนะคะเพื่อนถ้าอยากฟังนะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ